นี่เลยค่ะ ข้างในจะมีแคนเบอรี่ด้วย มีโกจิเบอรี่ด้วย เวลาเราทานเข้าไปแล้วเขาก็จะ หอมหอมมันมันหวานหวานแล้วก็มีรสเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กมาตามคำขอเนาะ มีเพื่อนในคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์มาว่าอยากดูคุณเล็กทำ Power Ball เพราะว่ากำลังลดน้ำหนัก คุณเล็กก็เลยจัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรของคุณกะละแมนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาประยุกต์ ประยุกต์ให้มีแคนเบอรี่เพิ่มเติมอะค่ะ แคนเบอรี่กับโกจิเบอรี่นะคะ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกัน Power Ball เนี่ยเป็น อะไรที่คนที่เขาออกกำลังกายหรือว่ากำลังลดน้ำหนักอ่ะ เขาจะใช้มากเลย เพราะว่า เขาจะโหยโหยของหวานนี่คะ เนื่องจากเวลาเราออกกำลังกายหรือว่าเราลดน้ำหนักเราก็เราก็จะลดน้ำตาลใช่ไหม พอเราลดน้ำตาลเนี่ย มันก็จะโหย โหยโหยหาขนมหวานหวาน เวลาเราเจอขนมหวานเนี่ยเราจะหืมอยากจะ วิ่งเข้าใส่เลย แต่ทีนี้ ในเมื่อเราอยู่ในภาวะที่เรากำลังไดเอทอยู่นะคะ เราก็ต้องทำใจใช่ไหม แต่ทีนี้ก็จะมีขนมขนมของคนไดเอทเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งจะได้น้ำตาล มันมันมีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ไม่มี ในเวย์ก็มีน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นเวย์นะคะ เวย์ผสมกับผงโกโก้ อันนี้ก็เป็นเม็ดเชีย เม็ด แฟลกซีด คุณเล็กเอาอัลมอนด์กับ เม็ดมะม่วงรวมกันนะคะ อันนี้จะเป็น อินทผลัมค่ะ อันนี้คือเป็นเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของคนที่ โหยน้ำตาลแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงไดเอทค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากการนำถั่วลงไป ปั่นก่อนนะคะ ไปบดให้เขาแหลกค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็แหลกแล้ว คราวนี้เราก็จะเติมส่วนผสมอื่นๆนะคะ ลงไปค่ะ มีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเราก็จะมี อันนี้เป็นเมล็ดแฟลกซีดนะคะ สองช้อนโต๊ะ เราจะใส่เชียชีสลงไปด้วย อีกสองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้จะเป็นแครนเบอรี่กับโกจิเบอรี่ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันให้เขาน่าทานขึ้นนะคะ แต่เขามีประโยชน์เยอะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผงเวย์ค่ะ ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ผงเวย์กับผงโกโก้ค่ะ อันนี้คือแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของคน diet ค่ะ อินทผลัม แล้วคุณเล็กก็จะใส่ วานิลาลงไปนะคะ เป็น vanilla oil ค่ะ ให้เขาหอมๆ เหมือนเรากินขนมอะค่ะ ตามด้วยสุดท้ายก็คือนมสดค่ะ แล้วเราก็ปั่นรวมกันเลย ตอนนี้การปั่นเราจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมข้างนอกต่อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งปั่นเขาไปเดี๋ยวเขาก็จะยิ่งเละแล้วก็จะไม่อร่อยค่ะ เราก็จะนำออกจากโถปั่นนะคะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าเขาอีกทีนึงค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปเราก็สามารถเติมนมลงไปได้อีกค่ะ นมจะเป็นนมสดหรือจะเป็นนมอัลมอนด์ นมถั่วเหลืองได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วคุณเล็กจะไม่ชอบให้เขา ละเอียดมากค่ะ เพราะว่า เวลาที่เราเคี้ยวไปแล้วมันจะได้มี texture กรุบๆค่ะ ถ้าเราใช้เครื่องปั่นปั่นต่อไปอีกนะคะ ถั่วเราก็จะแหลก เนื้อจะเนียน ซึ่งมันจะไม่ได้อรรถรสในการเคี้ยวค่ะ แบบนี้ดีกว่าเนาะ ง่ายมากเลยค่ะเนี่ย ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราก็สามารถใช้ครกได้เลยค่ะ ตำตำตำลงไปเลย หรือไม่เราก็ใช้ขวดก็ได้นะคะ ใช้ขวดมาบดบดค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะจับมือสะอาดนะคะ แล้วก็หยิบออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปั้นเลย ถ้าปั้นเป็นกังหันนะคะ เราก็ทำมือแบนๆ แล้วก็ หมุนอย่างนี้เลยค่ะ กังหันเหมือนที่คุณเล็กทำคุกกี้เมื่อรอบก่อนนู้นน่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกังหันเป็นจานบินไปเลยค่ะ แต่เราไม่เอาเนาะ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ใช้มือเราเนี่ยค่ะ ประคองข้างๆนะคะ แค่นี้ก็กลมแล้วค่ะ ชิมได้ไหม ลองชิมดูก่อนดีกว่าเนาะ เราก็จะเห็น โกจิเบอรี่ของเราเห็นไหมคะ เอ๊ะ โกจิเบอรี่เขาเรียกอะไรนะ เกากี้ ซึ่งเขาเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ อันนี้คุณเล็กทำทานเองนะคะ ไม่ได้ทำขายเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าคุณเล็ก หยิบใส่ปาก แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเก็บไว้ในนี้ จริงๆแล้วเราก็ไปหากล่องได้นะคะ กล่องที่ไม่ให้มีลมเข้าค่ะ เมื่อครั้งตอนที่คุณเล็กออกกำลังกายหนักๆนะคะ เคยกินคลีน เคยอะไรพวกเนี้ย น้ำหนักก็ลด แล้วเราก็ตอนนั้นยังมีพลังอยู่ค่ะ เราก็ไปเล่นทียี่ห้า โอ้ น้ำหนักลดค่ะ มีคนทักเลยว่าลด น้ำหนักลดลง ลดลง จนกระทั่ง พอน้ำหนักเราลดลงได้ ได้ ได้ช่วงหนึ่งอะค่ะ เราก็จะหยุด เมื่อสามปีที่แล้วอะค่ะ คุณเล็กก็ติดตามเพจของคุณกะละแมค่ะ เขาก็มีขายเนาะ พอมีขายปุ๊บ มี แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ก็มาไลฟ์ ทำให้ดูค่ะ คุณเล็กก็เลย อ๋อ ทำแบบนี้นี่เอง ไม่ได้ยากเลย ก็เลยไปซื้อเวย์เขามาค่ะ สั่งเวย์ของคุณกะละแมนั่นแหละค่ะ พอหลังๆมาก็รู้ว่าโอ้ยเราไม่ได้ออกกำลังกายหนักขนาดที่จะต้องไปใช้เวย์ใช้อะไรพวกนั้นนะคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายให้พอ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ แต่ก็ได้ได้ Power Ball เนี่ยค่ะ ที่แบบ เอามา เอามากินตอนบ่ายๆ ก็จะช่วยให้เราแบบลดความ อยากของหวานไปได้นะคะ จริงๆตั้งใจจะทำส่งไปให้น้องเขา แต่ว่าลืม ส่งเค้กไปแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวน้องเขามาดูเขาคงทำเองได้ค่ะ ไม่ยาก เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ใครลดน้ำหนัก แต่ ไม่ใช่กินวันละห้าหกลูกนะคะ ไม่ได้นะ หนึ่งลูกสองลูกอะไรแบบนี้กำลังดีค่ะ ห้าหกลูกไม่ไหวนะคะ อ้วนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเขาก็มีแคลอรี่เยอะอยู่เนาะ ในถั่วนี้แคลอรี่เขาก็เยอะ คาร์บก็เยอะ สมัยก่อนเราจะว่าถั่วเนี่ยเขามีโปรตีนเขามีโปรตีนเขามีไขมันดีอ่าอันนั้นก็ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มี คาร์โบไฮเดรตสูงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นลดน้ำหนักอย่ากินแต่ถั่วนะไม่ได้นะ กินให้ครบห้าหมู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ได้ ขนมมาไว้ทานในยามบ่าย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ทุกอย่างที่ใส่ไปในนี้มีประโยชน์หมดเลย เพราะเขาจะมีแร่ธาตุที่ผู้หญิงเราจะต้องทานนะคะ มีประโยชน์แล้วก็จะช่วยบำรุงเลือดด้วย เราจะมาดูเนื้อข้างในของ Power Ball เรานะคะ นี่เลยค่ะ ข้างในจะมีแคนเบอรี่ด้วย มีโกจิเบอรี่ด้วย เวลาเราทานเข้าไปแล้วเขาก็จะ หอมหอมมันมันหวานหวานแล้วก็มีรสเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆนะคะ แนะนำให้ไปทำกันเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูเล็กด้วยเนาะ แล้วพรุ่งนี้ครูเล็กจะทำเมนูอะไรมาอวดเพื่อนๆนะคะ เราจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ